กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบเจอกับผมยุคลวิเศษสังขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com ในขณะที่เรามาพบเจอกันอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเดียวกับที่พลเอกประยุทธ์แล้วก็ทีมเศรษฐกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นรองนายกแล้วก็ทีมงานของสภาพัฒน์ กำลังหารือกันอยู่ว่ารอบนี้จะช่วยเหลือ และก็เยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างไร อีกไม่กี่อึดใจหลังจากนี้แหละครับเราจะได้เห็นมาตรการที่สรุปกันออกมา ซึ่งผมก็เรียกร้องมาโดยตลอดนะครับว่า อย่าคิดเอาเอง นายกอย่ามาคิดแทนประชาชนว่าเขาต้องการอะไรบ้าง ต้องดูจากสิ่งที่สื่อนำเสนอดูจากคอมเมนต์ดูจากเสียงเรียกร้องต่างๆว่าปัญหาทางด้านปากท้อง ภาระค่าใช้จ่ายณขณะนี้คืออะไร เท่าที่ผมตรวจสอบมาจะมีทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือหนี้สินแหละ อย่าลืมนะครับล็อกดาวน์เริ่มตั้งแต่วันนี้มีเคอร์ฟิวด้วย กว่าจะคลายล็อกซึ่งพอถึงวันนั้นก็ไม่รู้จะคลายได้จริงหรือเปล่า ต้องดูตัวเลข จากวันที่12บวกอีก14วันก็โผล่มาอีกทีวันที่27แล้วนะฮะ27ก็สิ้นเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของหนี้สินที่ปกติจะจ่ายกันสิ้นเดือนต้นเดือนเนี่ยนะครับ ต้องได้รับการช่วยเหลือ อย่างชัดเจนนะครับไม่คิดเล็กคิดน้อยกับประชาชน2ก็คือภาระค่าใช้จ่าย ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าบ้านเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือน ค่าใช้จ่ายรายเดือน2ค่าก็คือหนี้กับค่าใช้จ่ายตรงนี้รัฐบาลต้องโชว์ขีดความสามารถและก็ศักยภาพให้เห็นแล้วนะครับ เพราะนี่มันผ่านมาจะ2ปีแล้วนะครับสำหรับการระบาดของโควิดรัฐบาลจะบอกว่าทำไม่ทันทำไม่ได้ทำไม่รู้คงไม่ได้ละครับไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ถือว่าไม่มีประสิทธิภาพและ3ก็คือเรื่องของการดูแลกำลังซื้อ ดูแลกำลังซื้อนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายหน่วยงานพยายามช่วยกันอยู่นะครับเอาของบริจาคไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนกับข้าวกับปลา ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เงินตรงนี้ไปอีกสักนิดนึงพวกเขาก็จะมีกำลังซื้อในการใช้จ่ายในการทำมาหากินเพราะอย่าลืมนะครับว่าเคอร์ฟิวรอบนี้หรือแม้กระทั่งกรณีของการล็อกดาวน์มันทำให้การทำมาหากินของประชาชนนั้น ลำบาก อย่างแน่นอนนะครับลำบากอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสียงออกไป ว่าการช่วยเหลือเนี่ยต้องออกมาภายใต้หลักการ3ข้อ ที่ผมระบุเอาไว้ ไม่ใช่ว่าผมรู้ไม่ใช่ว่าผมเก่ง แต่มันชัดเจนอยู่แล้วว่านี่คือความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชน เอาละวันนี้เป็นการประชุมเฉพาะ10จังหวัดที่มีการประกาศล็อก จังหวัดอื่นก็อาจจะน้อยใจจังหวัดอื่นก็อาจจะมีคำถามอย่างหลายๆจังหวัดที่ผู้ติดเชื้อก็ไม่ได้น้อยนะครับ อย่างชลบุรีก็ไม่ได้น้อยพระนครศรีอยุธยาแบบนี้ก็ไม่ได้น้อยเขาก็อาจจะมีคำถามเหมือนกัน ซึ่งท่านก็ต้องคิดในลำดับถัดไปเนี่ยให้มีความชัดเจนและก็เป็นธรรมกับพวกเขาด้วย เป็นเรื่องของการเยียวยายังไม่ต้องไปคิดเรื่องโควิดยังไม่ต้องไปคิดเรื่องของ วัคซีน วันนี้สำคัญมากๆท่านจะจัดการสถานการณ์14วันนี้ให้ราบรื่นได้อย่างไร ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการเยียวยาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน นี่ ค่าใช้จ่ายรายเดือนแล้วก็เพิ่มกำลังซื้อ นี่แล้วก็ค่าใช้จ่าย รายเดือนนะครับ ค่าใช้จ่ายรายเดือนก็ชัดเจนนะครับค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ นี่ก็ว่ากันไปนะครับนายกต้องโชว์แล้วครับท่านโชว์ออกคำสั่งให้ประชาชนเด็ดขาดได้หมด วันนี้ท่านต้องโชว์ในการคุยยังไงก็ได้ไม่รู้แหละท่านจะคุยยังไงไม่รู้อ่ะคนเป็นนายกมันต้องรู้สิ จะให้ประชาชนรู้ก่อนนายกงั้นก็ให้ชาวบ้านเขาไปเป็นนายกแทนคุณต้องรู้สิคุณจะคุยกับสถาบันการเงินยังไง พลเอกประวิตรต้องคุยเองครับวันนี้ไม่ต้องให้ใครไปคุยแล้วครับถ้าคุณจะเป็นนายกประเทศนี้ได้เนี่ยบารมีคุณต้องครบหมด คุณต้องคุยกับนักธุรกิจขนาดใหญ่ให้ได้ชัดเจนเลย เหมือนกับที่คุณเด็ดขาดกับประชาชน แต่กับตัวใหญ่ๆประชาชนก็มีคำถามมาเลยตลอดเพราะนั้นเนี่ย คุณต้องไปคุยเลย นะคุณจะคุยกึ่งบังคับหรือไงเราก็ไม่รู้อ่ะ แต่นาทีนี้ถ้าไม่ช่วยกันก็ตายแหละครับตายทั้งเป็น ตายจากทั้งโควิดแล้วก็ตายจากทั้งไม่มีจะกินเนี่ย แล้วก็ภาระหนี้สินการดำเนินคดีตามกฎหมายต่างๆ ก็ย้ำกับคุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้การไฟฟ้านครหลวงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ ไปติดต่อได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีเงินจ่ายค่าไฟ เขาจะผ่อนผันนะ เขาจะผ่อนผันผมใช้คำแบบนี้ดีกว่าเขาจะผ่อนผันเพราะเขาจะดูเป็นรายกรณีไปขอแค่ไปคุยเขาจะ จัดการปัญหาเป็นรายคนคือบางคนติดค้างค่าไฟมาแล้วหลายเดือนจะเอายังไงดีแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะทำไปภายใต้เงื่อนไขก็คือ อย่าไปยกหม้อกัน อย่าไปยกหม้อกัน นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ทำได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะสิ้นเดือนแล้วนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมันก็จะสิ้นเดือนละถ้าวันนี้สมมติว่าเราไม่ได้ไปทำงานแล้วเราต้อง work from home อยู่อะไรแบบเนี้ย ถ้ามีจังหวะก็ลองไปดูก็ได้ นะครับถนนผมว่าตอนนี้ก็น่าจะโล่งนะครับ ก็รักษาระยะห่างใส่หน้ากาก2ชั้นได้ใส่ไปเลยนะครับล้างมือนะครับไปติดต่อ กำขี้ดีกว่ากำตดคุณผู้ชมครับอย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆต่อลมหายใจเรื่องค่าใช้จ่ายค่าไฟออกไปสักนิดนึง มันก็ดีคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเราต่อลมหายใจเรื่องค่าไฟออกไปสักนิดนึงผมว่า มันก็ช่วยได้ในระดับเยอะละเพราะบ้านหนึ่งเนี่ยบางคนอาจจะหลายร้อยบางคนอาจจะหลายพันนะครับ บางคนอาจจะหลายพันสมมติว่าเดือนนี้ไม่ได้จ่ายเลื่อนออกไปก่อนเลื่อนออกไปก่อนหรือจ่ายสัก 30% จ่ายสักครึ่งนึงจ่ายสัก 20% 400-500 แบบนี้ได้ไหมผมว่าก็ควรทำแล้วก็เอาเถอะครับก็ต้องขอขอบคุณการไฟฟ้านครหลวงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อย่างน้อยๆคุณผู้ชมครับเราก็ได้เห็น action อะไรบ้าง ที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในการตอบแทนแล้วก็ดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนส่วนจะลดค่าไฟเลย จะไม่จัดเก็บเลยอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับที่ต้องประชุมกันและใช้มติคณะรัฐมนตรีเนี่ย ประกาศออกมา ต้องเป็นมติของคณะรัฐมนตรีเท่านั้นวันนี้ประชุมวันจันทร์ก็แสดงให้เห็นถึงเจตนานะครับว่าต้องการคุยให้เสร็จวันจันทร์เพราะวันอังคารจะประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยประชุมวันนี้เสร็จก็เข้าพรุ่งนี้แล้วก็อนุมัติเลย ซึ่งผมก็พูดมาตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์ละว่า ต้องทำเลยทำเลยภายในสัปดาห์นี้ทำเลยทำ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 ต้องรีบต้องด่วนต้องชัดเจนเพราะหลังจากล็อกดาวน์หลังจากเคอร์ฟิวโผล่มามันก็จะสิ้นเดือนอยู่แล้ว ต้องทำทันทีเพราะฉะนั้นมาเจอกันวันนี้ในขณะที่เขากำลังประชุมกันอยู่นะครับ เราก็ส่งเสียง แชร์พลังของพี่น้องประชาชนตะโกนเรียกร้องออกไปและเดี๋ยวผมจะมีโครงการที่ผมอย่างที่ผมบอกไงว่าตอนนี้ปัญหาของชาวบ้านเนี่ยเอาตัดโควิดออกไปก่อนนะตัดโควิดก็คือเรื่องวัคซีนเรื่องการตรวจเรื่องของอะไรแบบเนี้ยเรื่องการรักษาอันนั้นเนี่ยก็จะมีคนทำนะครับเป็นจิตอาสานู่นนี่นั่นซึ่งผมไม่ได้มีขีดความสามารถตรงนั้นนะครับไม่ได้มีแต่ว่าหลายคนที่ติดต่อเข้ามาผมก็กระจายนะ กระจายความช่วยเหลือไปให้มากที่สุด นะครับเพื่อที่จะหาโอกาสนะครับหาโอกาสอันนั้นเป็นเรื่องของโควิดแต่อีกด้านนึงที่ผมบอกว่าตอนนี้มันเหมือนกับหนีเสือปะจระเข้ นั่นก็คือเรื่องของหนี้ใครจะช่วยได้ล่ะครับก็ต้องสถาบันการเงินค่าใช้จ่ายรายเดือนใครจะช่วยได้ล่ะครับก็รัฐบาล และอันที่3ก็คือกำลังซื้อกำลังกินกำลังใช้กำลังจ่ายรัฐบาลช่วยได้แต่อันนี้แหละครับผมคิดว่ามีพ่อแม่พี่น้องคนไทยอีกหลายคนที่จะสามารถช่วยกันตรงนี้ได้เดี๋ยวผมก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ ทนดูไม่ได้จะมากจะน้อยผมก็จะทำนะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของกำลังซื้อ และก็การใช้ชีวิตการกินอยู่ในแต่ละวันให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเหมือนกันขอให้ผมได้เป็นปากเป็นเสียงขอให้ผมได้ทำและเดี๋ยวรอฟังนะครับไม่เกินวันสองวันนี้หรอกทุกอย่างก็จะชัดเจนและก็จะสามารถช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อีกแรงหนึ่งวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ